สำหรับชาวราศีเมษปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เต็มไปด้วยพลังงานใหม่ๆ ที่จะช่วยผลักดันคุณไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความรัก หรือการเงิน คุณอาจพบกับความท้าทายและโอกาสที่ไม่คาดฝัน แต่ไม่ต้องกังวล เพราะดวงชะตาของคุณในปีนี้ มาพร้อมกับคำแนะนำที่สามารถช่วยให้คุณก้าวข้ามทุกอุปสรรค และคว้าโอกาสที่ดีที่สุดได้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะปีนี้เป็นปีที่คุณจะเปล่งประกายและก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ที่นี่คือพื้นที่สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องราวดวงชะตา และคำแนะนำในการใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีเมษในปี สองพันยี่สิบห้า ปีแห่งโอกาสใหม่ๆ และความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ จะมีอะไรที่คุณต้องรู้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับโชคชะตาในปีนี้บ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นปีที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หากคุณทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ คุณจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือเป็นที่จับตามองในองค์กร แต่ระวังเรื่องการตัดสินใจในงานใหญ่ๆ เพราะมีโอกาสพลาดได้ง่าย หากคุณกำลังมองหางานใหม่ ช่วงกลางปีเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด โดยเฉพาะสายงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือการตลาด การเงินในปีนี้ การเงินของชาวราศีเมษถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รายได้จากงานประจำยังมั่นคง และมีโอกาสรับรายได้เสริมจากงานพิเศษ แต่อย่างไรก็ตาม คุณอาจต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากคิดจะลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทาง หรือการร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงาน แต่อาจต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันสักพัก ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณในปีนี้อาจต้องการความใส่ใจและความเข้าใจกันมากขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่น สุขภาพของคุณในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ระวังอาการปวดกล้ามเนื้อจากการทำงานหนัก หรือการเครียดสะสม ควรหมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ โดยเฉพาะช่วงกลางปีที่ร่างกายอาจจะอ่อนแอเป็นพิเศษ วิธีเสริมดวงของชาวราศีเมษ หนึ่ง ควรสวมใส่เครื่องประดับสีแดงหรือสีทองเพื่อเสริมพลังและความมั่นใจ ข้อ สอง บริจาคสิ่งของหรือเงินช่วยเหลือเด็กยากไร้เพื่อสร้างพลังแห่งความเมตตา ข้อ สาม ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเสริมโชคลาภและความสำเร็จ สำหรับชาวราศีเมษในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถือเป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่คุณจะต้องมีสติและระมัดระวังในทุกการตัดสินใจ หากคุณสามารถจัดการกับความท้าทายได้ดี ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสุข และความมั่นคง ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนโชคดีและมีพลังบวกตลอดปีนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เราเจาะลึกดวงชะตาเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ